สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผม kyoyakunch นะครับวันนี้จะมาเล่น Minecraft Lucky
เฮ้ย ยืนยืนยกแขนคิดว่าเปรี้ยวเหรอฮะยืนยกแขนคิดว่าเปรี้ยวเหรอ
นี่นี่ไม่ใช่แขน
แล้วคืออะไร
เขา
เออถามว่ามันเหมือนเขาว่าเออมันก็เหมือนเลยทุกคนสังเกตดูเออมันเหมือนเขางอกมาจริงป่ะสวยตรงนี้เป็นมือของมันเออเหมือนจริง
จินตนาการไม่ถึง
โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Drinks นะครับแล้วก็ Lucky Block อ่านไม่ออกแล้วก็ Lucky Block Mystical นะครับใช่ปะ Mystic หรือว่า Mystical ปะน่าจะ Mystic เนาะ
Mystic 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 Mythical ต้องมีตัว
เออ โอเค
C ต่อจากตัว C
แล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับ Water Bucket นั่นเองแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
แปลว่าถังน้ำนั่นเอง <laughs> ขนบ้านสู้กับถังน้ำเออโอเคมาเดี๋ยวเรามาแลกกล่องที่อ่านไม่ออกกันดีกว่ามาอาวางเลยโอเค
ไอ้ของที่อ่านไม่ออกกูอ่านไม่ออกสักอันเลย
เออ มาตื่นซับเปิดแล้วปุ๊บหุ้ยเริ่มมาที่ของเท้ามาเลยเออตีแม่งเลยเริ่มมาตีเออ <laughs> อุ้ย
เล่นน้องแมวเล่นน้องแมว
อะไรอ่ะ เฮ้ยไหนขอดูหน่อยไหนมึงถือใหม่ดิเฮ้ยแมวเบอร์เซียหรือเปล่า
น้อง
โอ้โหหน้าโคตรใหญ่เลยเราไม่เคยได้เหรอทำไมไม่เคยเห็นเลยวะ
แต่กูรู้สึกว่าเหมือนกูเคยได้เลยกูคือไม่คุ้น
เหรอ โอเคมาครับเปิดตาปกติดีกว่ามาต่อไปมิสซิ Mystic กันบ้างปึ๊บ โอ้โหโอเค Drinks ซึ่ง Drinks เนี่ยเขาก็จะเน้นแบบไปทางเครื่องดื่มนะทุกคนอันนี้เป็น
รู้สึกว่าดิงจะไม่มีอะไรที่มันแย่เลยนะกูว่านี่มีแต่ดี
เออดีหมดอะยกเว้นมึงอะไม่ดีเฮ้ยมึงจะลองคราฟดาบเหรอมันมีดาบแมวเหรอมึงชอบแกล้งกูตอนคราฟของฮะชอบแกล้งกูตอนเอ้ยมันใส่กรอบแมวเมื่อกี้
มึงเลย
แล้วมีกี่อันอะ
แปด
แปดแปดชุดเกราะก็ยังยังเหลือดาบได้อีกเหรอ เฮ้ยโอ้โหตาแมงมุมทุกคนเฮ้ยอะไรอะทำไมของมันเกลือจังวะเนี่ยแย่แล้ว
หืม
มันเอาดาบมาฆ่าเราแน่เลย
มันมันคราฟด่าไม่ได้
อย่า อ๋อโอเคเฮ้ยบอยเอ้ยไหนดูหน้าหน่อย เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมีเดี๋ยวหันดีๆดิมันมีช่องตรงนี้ด้วยช่องระบายอากาศช่องหายใจ <laughs> น่าจะเป็นแมวของคนสร้างหรือเปล่าไม่แน่นะโอเค
อาจจะเป็นแพนด้าก็ได้นะเว้ย
มาต่อไปแพนด้าอะไรแพนด้าหมาเมืองไอชิบหาย
อ่า
อันนี้เป็นบล็อกเหล็กขอบคุณครับถ้าเกลือต้องเพิ่มจำนวนกล่องละมั้งไอ
จริงๆจริงๆแมวมันเพิ่มน้อยมากนะกูพูดเล่นนะ
อะไรเพิ่มน้อย buff เหรอ
ไอชุดเกราะเออ
อ๋อโอเค
ไม่ไม่ไม่ใช่บัฟชุดเกราะเพิ่มน้อยจริงไม่ถึงแปดหรอกเพิ่มแค่หนึ่ง
อ๋อกรอบเพิ่มน้อย ก็เขามีไปหน้ารักอย่างเดียวไงเดี๋ยวผมลองบวกอันนี้กันแล้วกันอ่ะเพราะ
แพนด้ากูน่ารักกว่าเยอะ
แหม แล้วมึงไปตีมาทำไม <laughs> เหมือนว่างอ่ะ
นั่นดิกูก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นมันมันมันกูมันไส้มันอะ
ฮะ เฮ้ยอันนี้ขนาดระบวกเนี่ยอะไรอ่ะ เสี่ยงโชคขอแลกดีๆโอ้โหกูขอแลกน้ำมันฝรั่ง Drinks บ้างเฮ้ยเซเว่นอัพเป็นแร่โอเคมารอเลยครับ
เฮ้ยพูดชื่อพูดชื่อมานี่เขาจ่ายไหมฮะน่ะพูดทำไมอ่ะกูได้คาราบาว
<laughs> อันเดียวเดี๋ยว นี่ไงได้ดาบมาแล้วโอเคตอนนี้เราก็ขาดเป็นหมวกอ่ะเอาหมวกแล้วกัน
กูพาเพื่อนมาหา
เอ๊ะสีเขียวไหนเพื่อนอะไรมาเตตีให้ ยังไงฮะเอออ่ะมันตายแล้วอุ้ยมัน drop กรอบว่ะ เออกรอบโคตรกากเลยเอาไว้กูขอแล้วกัน
เออเพื่อ
<laughs> แล้วมันมือติดพิษอ่ะโอ้ยมือลั่นมือลั่นโทษทีโอ้ยมือลั่นนะโทษทีนะ
ดีนะเกาะดีนะเกาะวันเบเจเบิล
<laughs> โอเค เฮ้ยบอยไอ้ Mystic มันโคตรเกลือแล้วจริง
หืม
ส่วนไอ้ Lucky Block อ่านไม่ออกนี่ถามว่าเกลือมันมันก็ได้อยู่อะ ปึ๊บอ้าวนี่เสียงโชคกันเหรอ ไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยอะไรได้ได้อะไร เฮ้ย
ไม่ได้อะไรเลยพี่พิมพ์ตกใจเล่น
เอ บีซี ไหนดูหน่อยโอ้โห ยังกากเลยมึงไปนะ <laughs> มาดิงบ้าง
เซเว่นอัพก็ดีนะไม่ได้แย่
อันนี้เป็นดาบเอ่อเป๊ปซี่ซอฟอ่ะ เฮ้ย creeper ไม่ตายด้วย อ้าวเอ้ยมือลั่นมือลั่นโอ้ยโทษทีมือลั่นมือลั่น
ดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมือลั่นทั้งเกมเลย
<laughs> อุ้ยแอปเปิ้ลหุย ไหนลองกินดูดิ ฮู้ โอ้มือลั่น <laughs> แกล้งคนที่มีความสุขจริงๆเลยแต่พอโดนแกล้งเองไม่มีความสุข <laughs> ขอโทษขอโทษใจเย็นใจเย็น
รีบ เก่าไปไหนวะฮะ
เออ อะไรหรอยังไม่ได้ดาบหรอยังไม่ได้ดาบหรออ้าอ้าอ้าวอ้าว
อะไรโหอะไรโหมึงเก่าไปไหนฮะ
มันไม่ตายแล้ว
อะไรอย่าให้กินบ้างนะมึงอ่ะกินคนแกล้งเหรอ
โอเค พอแล้วพอแล้ว
ไม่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 ยังเกมมันอยู่กูเงี้ยทั้งเกม
<laughs> อ้ายพอแล้ว <laughs> ทำคิวนะเอออย่าแกล้งดิโอ้โหตลกได้หรอ
อะไรอยู่กู เอ๋เก่งเจ๊
เอ๊ะก็เก่งพอตัวนะอืมไม่พูดเยอะโอเคเอ้ยอุ้ยไม่ตายอ้ายกูตายแต่มันไม่ตายแย่แล้ว
เออได้ได้เสียงดังป๊อกเดินไปกันนะ
บล็อกอ้าวอ๋อกล่องเพชรที่กูไปบอกมึงมาได้แตกไงโอ้โหกูชักกูนี่กับกล่อง Mystic แล้วประเด็นคือกล่องดีแม่งแบบของดีมากเลยจริงพวกชุดกล่องกระดาษนี่คือกูได้จะกล่องดีหมดเลยนะมึงรู้ไหม
กูว่าเก็บดิ้งไว้เปิดด้วย
แต่จริงๆ lucky block อ่านไม่ออกของก็ดีอ้าว
ดีดีตรงไหนวะไม่เห็นมีอะไรดีเลย
นี่มันนี่มันคือแร่ไม่ใช่เหรอบอย มันค้าไม่ได้เหรออ๋อโอเคมันเป็นบล็อกเฉยๆเฮ้ยอันนั้นตัวอะไรอ่ะ จิ้งจอกเหรอโอ๊ย
แพนด้า
อุ้ย <laughs> อะไรกูได้ลอยใช่ไหมเฮ้ย
มึงจะกินทำไมได้เราเลยกินไหม
อันนี้เป็น buff regen หัวใจนะทุกคนโอเคซึ่งมีคนบอกแล้วว่าไอ้ buff ที่มันเป็นไอ้ที่ขุดอะแล้วมันเขียนว่า อาร์ อี ซี อะไรสักอย่างมันเป็น buff ตีไกลนะทุกคนมันจะมีตีไกลกับตีเร็วโอเคขอบคุณทุกคนที่เป็นมากเลยเนาะ อันนี้เขาบอกว่ามันจะโชคร้ายหรือโชคดีกันนะ
ทุกคนครับ ถ้าได้บัฟตีไก่กูว่าเราจะสามารถวางไอ้
อุ้ยหิว
วางถ่ายปกได้ง่ายมากเลย
ก็ถ้า buff ตีไกลก็โอเคไงอันนี้เป็นเสื้อเป๊ปซี่เดี๋ยวก่อนอ้าวครบเซตแล้วนี่หว่านี่ไงผมว่าผมไม่น่าตายล่ะแต่ว่าเกาะมัน unbreakable โอเค unbreakable หมดเลยแสดงว่าของบอยก็ unbreakable อุ้ยหมาเฮ้ย
แพนด้า
มันครับอ้าวครับไม่ได้เอามาไปทำไมวะเนี่ยอันนี้เป็นฝาเป๊ปซี่โอเคแต่ละแบรนด์มันต่างกันหรือเปล่าอันนี้สามสาม อันนี้ก็ สามสามแสดงว่าไม่ต่างกัน งั้นผมลองเปลี่ยนรองเท้าแล้วกันเพราะว่ารองเท้าเป็นของ lucky block อ่านไม่ออกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะข้ามคอไอ้นี่ดิอ่ะได้มาแล้วอ่ะลองใส่ดูเออ
เก็บเก็บเก็บ
เออแบบบอยไอ้ดิ้งมันไม่ได้ดีสุดนะไอ้ lucky block อ่านไม่ออกของก็ดีเหมือนกันเนี่ยเราใส่รองเท้ามันเกาะทองเพิ่มมาตั้งสี่อันกว่านั่นแหละ เออ
เหรอวะกูเหมือนจะดีอะไรเลย
ใช่ อุ้ยแอปเปิลได้อยู่แอปเปิลทองได้อยู่อะไรล่ะพูดเล่น
กู กูกูว่ากวนตีนอ่ะกูอะไรก็บอกกวนตีน
เออมันนี่ lucky potion lucky block ไหนกวนตีน
กู ลักกี้บล็อกอันสักอันอ่ะ
สักอัน <laughs> what the fuck อะไรวะ
มันมีสักอันหนึ่งที่กวนตีนกูกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วมันสลับของกูอ่ะ
เฮ้ย ดาบ damage เจ็ดเอ็ด what the fuck เสียงโชคอีกแล้วประเด็นคือเสียงโชคไม่เคยได้แล่มันอ้าวมีเสียงโชคแล้วบ้าง ปึ๊บขอบคุณครับเฮ้ยกางเกง ปึ๊บเออเห็นไหมได้แบบนี้นี่กอดทองสิบอันแล้วเว้ยอันแน่ต่อไปอุ้ยอันนี้อะไรอะมาม่าเอ่ออ๋อเป็นหัวมาม่าใส่แล้วก็ไม่ได้ buff นะครับแต่ว่า
มามาม่ามาม่านี่เป็นที่เป็นแม่
เนี่ยบอยอ้าวแล้วอ้าย
นั่นมาม่า
<laughs> บอยดูมาม่าดูหน้ามาม่าเป็นไง
อะไร
มันมันตัดข้างหน้ามาแล้วก็ใส่เออใช่แล้วกูจะโชว์อะทำไมอะไอ้เออแต่มันไม่
ก็อันนี้เคยอันนี้อันนี้เคยใส่แล้ว
available นี่หว่าเอองั้นไม่เอาละกัน อุ้ยอาจจะใส่ไว้ก่อนไอ้ที่เผื่อทุกคนบอกลืมไม่เป็นไรไม่ลืมหรอกเชื่อผมจริงๆปึ๊บ
โดนด่าจนจนแบบต้องจำแล้วว่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ใช่อันนี้เป็นเสื้อเกราะโอ้ เฮ้ย
มึงลองโบกมึงลองโบกมึงลองโบกจริงยัง
ถามว่ามัน มันโหดเออยังไม่ได้ลองทำไมมึงลองบวกก็เหรอ
ยัง
อ่ะเดี๋ยวบวกให้ก็ได้มาดิ้งบวกเอ่ออ้ายโอ้โหบวกแล้วได้ไอผีนี่เอ๊ะแต่ได้ดาบมันมา เอ่อ <laughs> damage กูมีแล้วโอเคอันนี้เป็นโคล่าเมื่อกี้เป็นเป๊ปซี่อ้าวเดี๋ยวนะ
คุ้มไหม อ้าวบอสเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยโอเค
<laughs>
บอยมึงห้ามบวกนะ แล้วกูจะไปบอกมันทำไมวะโอ้ย
โอเคขอบคุณที่บอกนะเพื่อน
เฮ้ยอันนี้เป็น Mystic โอเคได้อยู่เราได้ lucky potion มาหลายขวดอยู่มาต่อไปโอ้ยผมไม่ค่อยเปิด Drinks เลยอะเอาจริงผมเปิด drink น้อยมากอ่ะเดี๋ยวเปิดแล้วก็ได้ อันนี้เป็นเสื้อเอ่อเขาเรียกว่าไงนะแฟนต้า ใส่แล้ว
แฟนต้านี่ก็อร่อย
ใส่แล้วกรอบมันก็ทอแต่ว่าหัวใจมันมาเยอะงั้นผมเป็นหัวใจเยอะดีกว่าแฟนต้าก็อร่อยอร่อยหมดแหละเอาเป็นว่าทุกอันนะอร่อยหมดไอ้ติดไฟตกใจหมด
อร่อยอร่อยหมดทุกอย่างแต่ว่าความชอบของเราไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นโคโคล่าอันนี้เป็นน่าจะเอ้ย เฮ้ยได้อยู่โอเคถึงมันจะเอ้ยมันก็ทองไงแต่มันบินได้ เย้กูบินได้แล้วเว้ยกูบินได้แล้วเว้ยเป็นไงอ้าวไม่ตายอยู่ดีอ่ะเฮ้ย
อุ้ยกูเจ็บจังเลยอ่ะ
เราต้องหาดาบ damage เยอะกว่านี้
โอ้ชิต
Mystic Mystic โอ้โห อ้ายแอปเปิลกูหายเลยโอเคไม่เป็นไรกูมีเยอะแล้วมาแปดกล่อง โอ้โหว่างว่างขอบคุณครับอันนี้เป็นกางเกง เอ่อ อ่าเอาอันนี้อันเดิมดีกว่า
อ่า อ่า อ่าอ่า
อันนี้เสี่ยงโชคแน่นอนว่าอันเนี้ยมันจะสุ่มได้ระเบิดแน่นอน
อ่าอ่า
นั่นไงกูว่าแล้ว
แก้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 บทแล้วนะ
เออกูใกล้หมดแล้วเหมือนกัน เฮ้ยนี่เป็นเบียร์เหรอเออ
เอาหมดหมดแล้วเฮ้ยกินเบียร์มึงกินเบียร์ออกคลิปเดียววะ
อ่ะ ลองกินเบียร์ดูเฮ้ยถามว่ามันได้อยู่ไหมมันได้อยู่นะอ๋อนี่ไง buff ตีเดียวที่มันเป็นอ๋อที่ขุดเพชรไอ้ที่ขุดทองที่ขุดทองคือ buff ตีเลยแต่ถ้าเป็นที่ขุดเพชรคือมันจะตีระยะไกลโอเคทุกคนเข้าใจแล้ว
อันนี้อันนี้เพิ่งรู้เหรอ
เออกูไม่รู้ไงกูจำผิดโคราชอ่ะแล้วมึงไงฮะเอ้ยไม่ตายสักที
ให้ให้ให้ตีจนกว่าจะแบบให้เกาะแตกเลย
อันนี้เป็นดาบใหม่ รู้สึกว่าดาบ damage เยอะสุดน่าจะพันเดียวนี่แหละ
เฮ้ยรีบเปิดดิ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
รีบเปิดดิเออหมดแล้ว
หมดเร็วจังอ้าวอะไร
เก็บละ
ไม่มีอะไรนี่ เก็บอะไรมันไม่มีอะไรเมื่อกี้ ฮะ
มึงเรียกสไปเดอร์แมนเปล่า
มันว่างสี่กล่องไอ้สามกล่องจริงเหรอเนี่ยผมว่ามันเร็วเกินไปว่ะงั้นผมจะแถมมาอีกคนละห้ากล่องนะครับโอเคเอาล่ะครับทุกคนมาเอากล่องได้เลยครับนี่อย่างละห้านะครับมาไปเปิดเพิ่มเลยมาห้ากล่องหวังว่าห้ากล่องนี้จะได้อะไรดีๆเพิ่มมานะเอาดาบ damage เยอะไปเลย จริงๆไม่ได้กลัวแพ้หรอกจริงๆผมว่ามันเร็วเกินไปผมก็เลยให้เพิ่มนะครับบอกไปก่อนนะเดี๋ยวมาหาว่าแบบ
เดี๋ยวสู้กับบอสก็นาน ก็กลัวแพ้แล้วแหละมันก็คือมึงคือกลัวแพ้
ไม่ได้กลัวแพ้
กูมึงนั่งจีกูแล้วโอ๊ยไม่ใช่แพ้ไม่แน่เลยไม่ตีมันไม่ตายต้องหาดาบที่แหละเองวันเนี้ยเมื่อกี้มึงก็พูดถึงดาบก่อนเมื่อกี้มึงพูดถึงดาบก่อนป่ะมึงจะเอาดาบมาฆ่ากูเท่ากับมึงจะเอาดาบไปแล้วแต่แรกเนี่ยมันเนียน
แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ ไม่ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นเอ่อกางเกง ใส่แล้วมันก็
มึงมันขี้โกงทุกคน
เฉยๆป่ะผมไม่เอาแล้วกันใส่กางเกงเดิมไม่แหละมา กูกูคงไม่หวังกับ Mystic แล้วเฮ้ย อันนี้ได้อยู่นะเฮ้ยเกาะมันนะแต่กูไม่มีเพชรแล้วกูจะไปหาเพชรจากไหน เฮ้ย ขอเพชรเพชร เฮ้ยเราจะได้เพชรไหมอ่ะอันนี้เป็นกางเกงเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ่อเดี๋ยวนะมันขึ้นเหรอโอเคอันเดิมเราดีสุดแล้ว มาดิ้งสามกล่องสุดท้ายขอเพชร เพชร อันนี้เป็นหัวโอเค เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใส่แล้ว enchant แต่ว่าเอ๊ะ
มาแล้ว
อันนี้หมวกเก่าเราใส่แล้วไม่ enchant งั้นผมเอา enchant ดีกว่าโอเค อันนี้เป็นกางเกง ผมว่ากางเกงอันนี้ดีสุดแล้วจริงๆเอ่อ
ไม่เชื่อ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 
โอเคเอากางเกงเดิมนี่แหละอ่าหมดแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของสู้กับบอสถังน้ำกันเลยดีกว่า
เอ้ตอนนี้เราจะของพร้อมสู้กับบอสนะครับใครชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ใต้คลิปชั่นเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ
โอเคมาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเกมกันดีกว่าอ่าเดี๋ยวผมรอนี่ก่อนที่มันบอกว่าโชคร้ายโชคดีมากูว่าโชคร้าย โอเคกูว่าแล้ว <laughs> ไอ้ยาพวกนี้นี่เดี๋ยวผมจะกิน lucky potion ไปแค่สองขวดนะครับส่วนไอ้ขวดสีฟ้าเนี่ยเก็บไปสู้กับบอย โอเค แล้วก็อันนี้ แล้วก็แอปเปิลอันนี้พอดีแบบของกินพี่มันจะนิดนึงอ่ะน้องน้องก็รอเลยนะอืมอ่ะบอยพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปสู้กับบอสกันเลยมาถังน้ำโอ้โห อ้ายอ้าวถังน้ำแค่นี้เหรออ้าว
จบแล้วโว้
เดี๋ยวนะทำไมมึงตีไกลยังเลยอ่ะเฮ้ย
ฮะตีไกลตีไกลอะไรกูตีตรงนี้
เดี๋ยวนะบอยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี อ้าว เดี๋ยวนะมึงตีไหนมึงตีใหม่ดิ
ฮะ
ไหนมึงตีดิ
ไม่ถึง
ไม่ถึงอะไรเมื่อกี้มึงตีไม่ใช่เหรอ
ไม่ตีมั่ว
ใช่เหรอ
เออ
ไหนตีดิ
อันนึงกูกูไอ้บล็อกนี่มันบังกู
<laughs> โอ๊ยไอ้บล็อกหมาดิอ่ะไหนตีโชว์ดิ ตีดิไปตีดิ
ยา
โอ้โห
นี่แค่นี้
มันโหดจังวะ เฮ้ย
ย
อ่ะอ่ะมามาโอเคต่อไปเป็นศึกของเรานะครับทุกคนเดี๋ยวกินรับก่อน มาศึก
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ
ศึกนี้ใครจะแพ้ชนะบอกเลยไม่แน่อาจจะเสมอมาพร้อมหรือยัง
มา เออ
ถ้าพร้อมแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เฮ้ย
อ่ะเอ้ยใส่เสื้อนี้ดีกว่ามาถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยอ้าย โอ้ยแน่นอนครับอ่ะถอดก่อนสิครับรออะไรถอดถอดถอดทั้งหมดเลยนะอ้าย
อุ้ย อ้าวอ้าวจบแล้วเหรอ
ยังยังแค่ถอดเมื่อกี้เกิดการข้อผิดพลาดโอ้ยไอ้บอสดิมามาเอาใหม่โอเคอ่ะกี่บัฟไปเลยครับเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดตกนิดนึง
เออ
แย่แล้วถ้ากูตกตายกันแล้วกูจะสู้มาได้ไม่ได้อ่ะพร้อมไปยัง
มา มาละ
มาถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลย อ้าว
อุ้ยโอ้ ชนะอีกแล้วโอ้
มึงกินอะไรเข้าไปอ่ะไหนกินอะไรเข้าไป
เขาฉันกินโค้กยังไงล่ะ
เอ้ยไหนดอกดิโอ้โหมัน
แค่สองขวดก็พอครับท่านผู้ชม
สไปซ์แล้วก็โค้กโอ้โหไอ้ ไอ้จัด
ลองลองฆ่าดิลองติวดิลองติวเอ้ยอย่าบัง
ไหน อยู่ไหน
นี่นี่นี่
ถ้าหัวใจมันเยอะขนาดนี้มึงชนะไปเลยก็ได้มั้ง
อุ้ยอุ้ยตีกันไปตายเลยเหรอเนี่ย
โอ้ โหโอเคก็ถือว่านะมันได้ของดีจากกล่องดิ้งแล้วกูไม่ได้เครื่องดื่มมาจากดิ้งเลยกูได้จากกล่อง Mystic กากาก
ก็ก็ขนาดเพิ่มกล่องนะน่ะขนาดเพิ่มกล่องนะน่ะ
กูจะไม่เปิดอี Lucky Block Mystic อีกากาได้อีกแล้วเฮ้ย
กลัวแพ้แน่เลยขนาดให้เปิดให้แค่ห้ากล่องนะน่ะ
โอเคครับก็สำหรับที่แล้วก็ชนะเอ้ยไม่ใช่ชนะเอ้ยชนะบอสไปส่วนบอยแล้วก็แพ้ไปได้ทุกคน
แพ้รับคาบเลยด้วยอ่ะ
เออ
เฮ้ยสำหรับคลิปนี้ใครชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ใต้คลิปช่องเหมือนเดิมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย